ข้อมูลจากวารสารสุขภาพของต่างประเทศได้แนะนำวิธีการกินอาหารของผู้ป่วย AF ไว้ด้วยค่ะ ในบทความนี้นะคะเขาก็บอกว่านอกจากวิธีการรักษาที่เราไปรักษาในโรงพยาบาลจากคุณหมอมาแล้วเนี่ยไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการกินยา การสวนไฟฟ้าหัวใจ การผ่าตัดหรืออะไรก็แล้วแต่นะคะ การปรับพฤติกรรมค่ะ เช่นการปรับพฤติกรรมในเรื่องของการเลือกกินอาหารเนี่ยก็สามารถที่จะควบคุมอาการที่เกิดจาก AF ได้ด้วย อาหารที่ควรหลีกเลี่ยงนะคะมีอะไรบ้าง อาหารบางอย่างนะคะส่งผลเสียต่อสุขภาพของหัวใจค่ะ แล้วก็อาจจะยังมีส่วนทำให้เกิดความเสี่ยงในการที่จะเป็นโรคหัวใจเต้นผิดจังหวะแบบ AF ได้ด้วยนะคะ เช่นอาหารพวก processed food โซดา อาหารที่มันจัด เค็มจัด หวานจัด ขนมเบเกอรี่ต่างๆ ผู้ป่วยค่ะจะต้องหันมาเรียนรู้ว่าอาหารอะไรที่เราควรกินหรืออะไรที่เราควรหลีกเลี่ยง นอกจากอาหารที่นี้ได้พูดมาแล้วนะคะ ก็ยังมี 1 แอลกอฮอล์ค่ะ การกินแอลกอฮอล์ที่มากเกินไปนะคะ ยิ่งทำให้เกิดภาวะ AF ได้มากขึ้นค่ะ แล้วเท่าไหร่ถึงเรียกว่ามากเกินไปนะคะ ด้วยความที่ว่าร่างกายของคนเราค่ะ ก็ทนต่อพิษของแอลกอฮอล์ได้ไม่เท่ากัน เพราะฉะนั้นถ้าจะให้ปลอดภัยที่สุดก็คือผู้ป่วย AF ก็ควรที่จะงดกินแอลกอฮอล์ดีที่สุด หรือถ้าในคนที่ตอนนี้ยังปกติอยู่นะคะ แต่ว่าจะต้องการที่จะลดความเสี่ยงการเกิดโรคหัวใจหรือโรคหัวใจเต้นผิดจังหวะแบบ AF หรือโรคหัวใจเต้นผิดจังหวะชนิดอื่นๆ ก็อาจจะต้องลดปริมาณการกินแอลกอฮอล์ให้ลดลง 2. คาเฟอีน ส่งผลกระทบต่อการเกิด AF ด้วยค่ะ แล้วอะไรบ้างที่มีคาเฟอีนนะคะ นอกจากกาแฟแล้วเนี่ยก็ยังมีในกัวราน่า ในชา ในเครื่องดื่มชูกำลัง 3. ไขมันค่ะ ไขมันเราควรที่จะต้องหลีกเลี่ยง ไขมันทรานส์แล้วก็ไขมันอิ่มตัวนะคะ ในเรื่องของไขมันทรานส์เนี่ยต้องย้ำกันเลยค่ะว่าควรที่จะหลีกเลี่ยงให้มากๆ เพราะมีความอันตรายต่อหัวใจ เราจะพบไขมันทรานส์นะคะ ได้ในไขมันที่ถูกเติมไฮโดรเจนลงไปค่ะ ได้แก่พวกมาการีน แครกเกอร์ คุกกี้ อาหารทอดต่างๆ เช่นมันฝรั่ง โดนัท จากงานวิจัยในปี 2015 นะคะ เขาพบว่าการทานอาหารที่อุดมไปด้วยไขมันอิ่มตัว และมี monounsaturated fat หรือว่าไขมันในกลุ่มโอเมก้า 9 เนี่ยค่ะ ต่ำจะเพิ่มโอกาสในการที่จะเป็นโรค AF แบบเรื้อรัง แล้วอาหารอะไรบ้างนะคะที่มีโอเมก้า 9 สูง เช่น ถั่วเปลือกแข็ง อะโวคาโด น้ำมันมะกอก และในอีกหลายการศึกษาเลยค่ะ เขาพบว่าถ้าเราบริโภคอาหารที่อุดมไปด้วยกรดโอเมก้า 3 นะคะ จะลดความเสี่ยงต่อการเกิด AF สามารถติดตามรายละเอียดในการที่เราจะเลือกน้ำมันในการประกอบอาหารอย่างไรนะคะ ได้ในซีรีส์ของน้ำมันเลยค่ะ ในช่อง YouTube คุณนิคิดว่าไม่เป็นไรแค่ใจสั่นกด subscribe ช่องนี้ไว้ได้เลยนะคะ อาหารชนิดถัดไปค่ะ เกลือ จากผลการศึกษานะคะ เขาพบว่าถ้าเราบริโภคโซเดียมในปริมาณที่สูงเกินไป จะยิ่งเสี่ยงต่อการเป็น AF ได้เพิ่มขึ้น เพราะว่าโซเดียมค่ะจะทำให้ระดับของความดันโลหิตเนี่ยสูงขึ้น ถ้าเราสามารถที่จะลดระดับของโซเดียมที่เราบริโภคต่อวันลงมาได้นะคะ ก็จะช่วยในเรื่องของ 1. รักษาสุขภาพหัวใจ 2. ลดความดันโลหิต และ 3. ลดความเสี่ยงของการเกิด AF อาหารที่มีโซเดียมสูงนะคะ ก็เป็นอาหารแช่แข็ง อาหาร processed food ต่างๆ ค่ะ แล้วก็อยู่ในพวกเครื่องปรุงรสต่างๆ ตัวต่อไปค่ะ น้ำตาล จากงานวิจัยค่ะ เขาพบว่าคนที่มีระดับของน้ำตาลในเลือดสูง ผู้ป่วยเบาหวานนะคะ จะมีความเสี่ยงต่อการเกิด AF ได้เพิ่มขึ้นถึง 40% การที่เรากินหวานมากๆ กินน้ำตาลมากๆนะคะ ก็จะทำให้ ในร่างกายเราเนี่ยเกิดภาวะที่เขาเรียกว่า insulin resistance ซึ่งเป็นสาเหตุของโรคเรื้อรังที่จะตามมาอย่างมากมาย รวมถึง AF ด้วย ตัวต่อไปค่ะวิตามิน K อย่างที่เราทราบกันนะคะว่าวิตามิน K เนี่ยมันจะช่วยในเรื่องของการทำให้เลือดแข็งตัว แต่ว่าในผู้ป่วยที่เขาเป็น AF เนี่ยค่ะเขาจะเกิดลิ่มเลือดได้ง่ายนะคะ เพราะนั้นถ้าเกิดว่าผู้ป่วย AF เนี่ยทานวิตามิน K เสริมเพิ่มเข้าไป หรือว่าบริโภคอาหารที่มีวิตามิน K สูงๆเนี่ยค่ะ มันก็อาจจะมาตีกันกับยาละลายลิ่มเลือดที่ผู้ป่วยจะต้องทานนะคะ เช่นพวกวาฟารินที่มันจะช่วยให้ลิ่มเลือดเนี่ยมัน กระจายตัวออก แต่วิตามิน K ก็ทำให้เลือดมันแข็งตัวเข้าประมาณนี้ค่ะ หรือง่ายๆก็คือเจ้าวิตามิน K เนี่ยมันจะไปทำให้ประสิทธิภาพการทำงานของวาฟารินเนี่ยลดลง ต่อไปค่ะกลูเตน กลูเตนเนี่ยเป็นโปรตีนชนิดหนึ่งนะคะ ที่พบได้ในข้าวสาลี ข้าวไรย์ข้าวบาเล่ ซึ่งเราก็จะพบเจ้ากลูเตนได้ในขนมปัง ในพาสต้า ในเครื่องปรุงรส อาหารสำเร็จรูป คือถ้าเรามีประวัติที่แพ้กลูเตนพวกนี้อยู่อะค่ะ พอเราทานเข้าไปแล้วมันจะทำให้ในร่างกายของเราเนี่ยเกิดการอักเสบ ซึ่งการอักเสบตัวนี้มันอาจจะส่งผลกระทบต่อตัว vagus nerve นะคะ ซึ่งก็จะส่งผลกระทบต่อการทำงานของหัวใจ และการเกิดอาการของ AF ที่ชัดเจนยิ่งขึ้น แล้วผู้ป่วย AF นะคะ ควรจะเลือกกินอย่างไรล่ะ ไม่เฉพาะแต่ผู้ป่วยโรคหัวใจเต้นผิดจังหวะแบบ AF นะคะ รวมไปถึงทุกภาวะหัวใจเต้นผิดจังหวะเลยค่ะ ก็ควรที่จะต้องหันมาปรับเปลี่ยนไลฟ์สไตล์ในการกินนะคะ โดยแนวทางก็คือเราจะต้องกลับมากินอาหารที่ช่วยส่งเสริมการทำงานของหัวใจให้มีประสิทธิภาพที่ดีขึ้น ได้แก่ 1 ค่ะ หันมากินไขมันดี เช่นโอเมก้า 3 ปลาอะโวคาโด น้ำมันมะกอกเป็นต้น 2. กินผักผลไม้ ซึ่งจะอุดมไปด้วยวิตามินและธาตุและสารต้านอนุมูลอิสระ 3. กลับมากินอาหารที่มีกากใยสูงๆ เช่น ข้าวแป้งที่ไม่ขัดสี ข้าวโอ๊ต ผักผลไม้ที่มีกากใยสูง ถั่วเปลือกแข็ง และ 4. กินน้ำตาลให้น้อยลงค่ะ เพื่อไม่ให้พลาดข้อมูลดีๆ ในการกลับมาดูแลหัวใจอย่างถูกต้อง ฝากกด Subscribe ช่องนี้ไว้นะคะ
ถ้าคลิปนี้ดีมีประโยชน์ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ และอย่าลืมกด Subscribe กดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดรับข้อมูลดีๆในการดูแลหัวใจ หรือถ้าอยากปรึกษาปัญหาสุขภาพ แอดไลน์มาคุยกับนี้ได้เลยค่ะ